ในช่วงการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ระลอก สาม ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทพร้อมด้วยผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชัยนาทมอบชุด พี พี อี และอุปกรณ์ทางการแพทย์สนับสนุนบุคลากรที่ปฏิบัติงานป้องกันโควิด สิบเก้า โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายสมบูรณ์สิริเวชผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทพร้อมด้วยพลตำรวจตรีวรณัฐผันผ่อนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชัยนาทร่วมกันมอบชุด พี พี อี จำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบ ชุดหน้ากากอนามัย เอ็น เก้าสิบห้า จำนวน แปดร้อย ชิ้น น้ำดื่ม หนึ่งพัน ขวด และอุปกรณ์ทางการแพทย์อื่นๆ ให้กับนายแพทย์พรเพชร นันทวุฒิพันธ์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลชัยนาทนเรนทร ตามโครงการบำรุงขวัญปันน้ำใจตำรวจชัยนาทเพื่อสนับสนุนภารกิจด่านหน้า ส่งของส่งกำลังใจให้ชาวชัยนาทคลี่คลายจากโรคโควิด สิบเก้า โดยเร็ว
ก็เห็นว่า บุคลากรทางการแพทย์นะครับ ช่วงนี้ทำงานหนัก นะฮะก็น่าที่จะเป็นขวัญและกำลังใจ โดยเฉพาะในส่วนที่มีความจำเป็น ที่จะต้องใช้นะครับ ตลอดจนที่บริการประชาชนที่มาใช้บริการที่โรงพยาบาล ไม่ว่าจะเป็น เอ็น เก้าห้า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชุด พี พี อี อะไรต่างๆ พวกนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นขวัญและกำลังใจนะครับ ที่ได้ทุ่มเท นะครับ ได้เสียสละทั้งกำลังกายกำลังใจอะไรต่างๆนะครับ ก็เลยมีกิจกรรมที่จะมาบริจาคในวันนี้ครับ